สวัสดีครับ สวัสดีทักทายครับ ตอนเช้าๆ นะครับนะ ตอนนี้อยู่ที่อมตะครับ ตลาดป่ามะพร้าวครับ กำลังจะออกไปทำงานพี่น้องเนาะ พอดีฝนตกพี่น้องเนาะ ท่านใดที่ออกทำงานก็พกเสื้อกันฝนนะพี่น้องเด้อ เสื้อกันฝนครับเนาะ เสื้อกันฝนกันป้องกันตัวของเปียก การเป็นไข้เป็นหวัดเป็นจาม ทักทายพี่น้องตอนเช้าๆ ครับ อากาศดีครับ แจ่มใสมื้อนี้ครับเนาะ เมืองท้องฟ้าครับ เมืองท้องฟ้า อึมครึมอึมครึมนะพี่น้องเนาะ ทักทายกับพ่อนะจ๊ะอีกตามเคยอีกเช่นเคยครับ ตอนเช้าๆ ครับ ประมาณ 6 โมง 21 นาทีนะพี่น้องนะ 6 โมงเช้า 21 นาทีครับ ส่งความสุขกัน ส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับ เพื่อนร่วมทางทุกคน หลังจากที่ว่าเว้นจากการทำงานวันก็ไปหาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะพี่น้องเนาะ วันเนาะ วันสองมื้อสามมื้อ วันเข้าพรรษานะพี่น้องเนาะ วันเข้าพรรษา ไปทำงานกัน ไปเฮ็ดบุญกัน หลายท่านก็ได้ไปเฮ็ดบุญกัน อิ่มบุญ อิ่มบุญ อิ่มศรัทธาไปครับ อิ่มบุญ ทำบุญเพื่ออนาคตนะพี่น้องเนาะ สะสมแต้มบุญกันไปครับพี่น้องเนาะ สะสมแต้มบุญ สะสมบุญพระวาสนาส่งกันไป เพื่อหลายคนได้ถือลอตเตอรี่กันไปกัน ยินดีนำแหละครับ ที่บุญทานกันไปเนาะ ทักทายกันคือเก่าครับเนาะ ฮักแพงกันเหมือนเดิมครับ เพื่อนร่วมทางทุกคน เพื่อนร่วมทางทุกคน อากาศดี อากาศแจ่มใสครับวันนี้ ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเนาะ ถ่ายวิวที่ให้พี่น้องเบิ่งทุกคนทุกกันครับ อยู่ที่อมตะครับเนาะ อมตะกัน
ปวดแขน
ทักทายพี่น้องกันทุกคนครับเนาะ ครับ วันนี้ครับ ตอนนี้เอาไว้แค่นี้พี่น้องเนาะ เอาไว้พ้อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ